กระบวนการเชิงคณิตศาสตร์หรือคือ operation นั่นเองนะครับอ่านโจทย์ข้อนี้กันลูก โอเคกลับมาเจอพี่สุอีกหนึ่งครั้งนะครับนะแนววันนี้ลูกเรามีตัวของแนวข้อสอบ TPAT สามนะครับใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านตัวเลขนั่นเองวันนี้ครับข้อสอบของเราลูกจะพิเศษนิดนึงครับคือพี่ไม่ได้เอาตัวของแนวข้อสอบที่เรียกว่าอนุกรมมิติเนี่ยมาให้ทำแล้วแต่จะเปลี่ยนครับเป็นเรื่องของความถนัดด้านตัวเลขใน part ที่มีชื่อว่ากระบวนการเชิงคณิตศาสตร์หรือคือ operation นั่นเองนะครับอ่านโจทย์ข้อนี้กันลูกข้อเราเนี่ยครับไปกำหนดนะลูกนะให้ครับหนึ่งเนี่ยนะเอาไปสี่เหลี่ยมกับสองลูกได้ห้า เอาสองเนี่ยสี่เหลี่ยมกับสองลูกได้แปดแล้วก็สามนะครับสี่เหลี่ยมกับสี่ได้สิบเก้านะครับนะถามว่าแล้วตอนนี้หนูรู้ไหมลูกว่าห้าสี่เหลี่ยมห้าเนี่ยมันตรงกับข้อไหนนั่นเองจริงเปล่าถ้าหนูอยากรู้เขาไม่ได้เท่าไหร่นะลูกนะหนูทำได้แบบเดียวเลยนะครับหนูไม่สามารถนะลูกนะที่แบบว่านั่งหลับนั่งชานเข้าทางในแล้วแบบเลขออกเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมครับหนูต้องมองให้ออกลูกว่าตอนนี้ครับเออแต่ละคู่แต่ละตัวพวกเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยเป็นยังไงจริงป่ะได้ไหมครับมองออกไหมอ่ะหนึ่งกับสองทำไงกันครับให้ได้ห้ามันบวกลบคูณหารอย่างเดียวไม่พอจริงไหมได้ไหมลูกมันต้องอื่นๆด้วยจริงเปล่าใช่ไหมครับพี่เฉลยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่ยังมองไม่ออกนะลูกนะถ้าเกิดใครมองออกเรียบร้อยหาคำตอบได้แล้วมาลองเช็คดูว่าตรงกับแนวของพี่ไหมนะครับพี่จะมาแบบนี้ลูก ถ้าตอนนี้ครับเรามีเนาะตัวหน้าครับเขียนเป็นตัวหน้าแล้วกันนะครับลูกนะแบบนี้นะ เราเอาไปสี่เหลี่ยมลูกแบบนี้ กับตัวหลังครับ หน้าสี่เหลี่ยมหลังเนี่ยผลลัพธ์มันจะกลายเป็นการเอาตัวหน้านะลูกไปคูณครับกับตัวหลังได้ไหมหน้าคูณหลังเนาะแล้วก็ไปบวกลูกด้วย หน้าครับบวกหลังนั่นเอง ได้ไหมได้ไหมเช่นตอนนี้ครับพี่ก็ลองเช็คเลขเนาะหนูลองเอาหนึ่งกับสองคูณกันสิได้เป็นสองไหมลูกจานะครับเอาหนึ่งบวกสองได้เป็นอะไรเป็นสามจริงป่ะรวมกันกลายเป็นเป็นห้าเป็นห้านี่ตรงไหมก็ตรงจริงป่ะหรือตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมฮะเอาสองคูณสองได้อะไรลูกได้สี่เอาสองบวกสองได้อะไรครับได้อีกสี่รวมกันกลายเป็นเป็นแปดอันนี้เคลียร์ไหมลูกได้นะครับหรือหรือหรือแบบนี้สักตัวหนึ่งไหม เอาสามคูณสี่ได้เลยครับสิบสองเอาสามบวกสี่ได้เลยลูกได้เจ็ด สิบสองบวกเจ็ดกลายเป็นสิบเก้าตรงหมดเลยจริงเปล่าถ้าเกิดตรงหมดเลยนะครับแปลว่าความสัมพันธ์ของเราตัวนี้ถือว่าใช้ได้จริงไหมลูกนะครับเขาต้องการอะไรอ่ะเขาต้องการห้าไหมพี่ก็เล็งตรงนั้นห้าเนี่ยครับนะเอาว่าไปสี่เหลี่ยมนะลูกกับห้า ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยครับจะกลายเป็นการเอาห้าคูณกับห้าไหมลูกเนาะแล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกกับห้าบวกห้าจริงเปล่า ได้ไหมได้ไหมห้าคูณห้าเท่าไหร่ดีลูกใช่เท่าไหร่ดีไม่ได้นะต้องเท่าไหร่เลยถูกไหมฮะกลายเป็นยี่สิบห้าบวกกับห้าบวกห้าลูกก็อีกสิบไหมครับยี่สิบห้าบวกสิบกลายเป็นสามสิบห้าหนูจบงานหรือยังหนูจบงานเรียบร้อยนะครับนะงั้นให้ตอบข้อไหนลูกก็ตอบข้อที่สี่ได้ไหมครับนะเราก็ตอบเป็นสามสิบห้านั่นเองจบนะครับอ้าวอันนี้ลูกเคลียร์ไปหนึ่งข้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ